กลับมาอยู่ในเกม Battle Cats ครับ มาเล่นด่านนี้กันดีกว่าครับ EVA หมายเลข13 ครับ เป็นด่านที่ไว้ปลดล็อกร่างจริงของเจ้าชินจิครับ มีทั้งหมด 3 มงกุฎปะอันน่าจะใช่ครับผม ไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ จะได้ไม่เสียเวลาครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าครับว่ามันจะยากแค่ไหนครับ พลังงานหมดครับ โอ้โห แต่พื้นหลังนี่แบบ โอ้โห ของจริง มาซะเถื่อนเลยพื้นหลังเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าเจ้าบ้านนั้นมันจะเถื่อนไหม จริงๆด่านนี้มันเป็นด่านแบบเอาไม่ใช่นี่ว่ะเฮ้ยไม่เคยเห็นด้วยร่างนี้อะไรวะเนี่ยผมนึกว่าเป็นร่างปกติเนาะไม่ใช่ใครวะเนี่ย อีเวนต์นี้แบบสุดจัดเลยมันปล่อยบอสมาให้เจอแบบเยอะมากครับ เรียบร้อยครับน่าจะโดนโอเคไม่โดนครับมันกระเด็นไปก่อนเนาะ จัดการให้หน่อยแล้วคอสโมคุง แล้วง้างแล้วก็บึ้มหน้ามัน บึ้ม ไม่ได้ต่อย stun ได้ไหม stun ไม่ได้ด้วยครับน่าจะกันแบบทุกอย่างเลยเนาะ มันมาแนวนี้อีกแล้วครับกันแทบทุกอย่างเลยไอตัวบ้านี่เป็นเทวทูตด้วยเนาะโอเคเดี๋ยวผมไปจัดเซตแป๊บหนึ่งครับ รถไฟไปเพิ่มครับชนหน่อยสวยได้อยู่เพื่อโดน stun แถมโดนลด damage ด้วยโอ้ตัวมันแบบน่าเกลียดจัดเลยตีรัวจัดหมายเลข8ไปครับทำอะไรไม่ได้เลยอะ อ่ะเรียบร้อยครับเอาไปเกิดครับ อย่างน้อยมันก็ตายง่ายอยู่เนาะแต่ด่านต่อไปนี่แหละน่าจะยากน่าดูครับได้มา150,000ครับแล้วก็งานแมว1ครับผม แล้วก็ได้มาเพิ่มอีก100,000ครับให้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย มาต่อที่ด่านที่2ครับ โอ้ยระดับ10ดาวด้วยเนาะ ด่านแรกไม่น่าเท่าไหร่วะแต่ถ้าด่านที่2นี้น่าจะแบบ ไม่ใช่ละมันเถื่อนเกินอะโอ้ไม่รู้ว่าจะเล่นยังไงเลยโดนหยุดเวลาปะน้องเลผมก็โดนหยุดเวลาวะ เอาไงดีอะ โอเคน้องเล ไม่ไหวอะไม่ไหวอะตีไกลซะด้วยดิหมายเลข2ไปครับอ่ะเรียบร้อยฮะน่าจะเพครับแพ้อย่างไวเลยทำอะไรไม่ได้เลยอะเจอไอ้บ้านี่ โอ้โหแล้วตีแรงด้วยดิขอร้องแหละอย่ามีมงกุฎเลยขอร้องแหละ ไปปืนโล่ครับสวยโดนคำสาปละ มันไม่ติดคำสาปด้วยครับ ไม่ไหวจริงๆว่ะ มันยากเกินไปหรือเปล่าด่านนั้นนะไม่ไหวจริงๆครับผมขอติ่มเลยแล้วกันนะย้ายมาเล่นด่านนี้กันดีกว่าครับชิวๆครับผม bye bye all of the cat ครับอ่ะไปเริ่มกันเลยครับไหนอะอะไรอะ จำกัด unit แค่แมวครับอ๋อหรือว่าใช้ได้แค่แมวปกติจริงๆด้วยทุกอันใช้ไม่ได้เลยอะใช้ได้แค่แมวครับอ่ะเดี๋ยวผมขอโละแป๊บหนึ่งครับ โลกระดานครับแล้วก็ใส่เจ้าแมวไปตัวเดียวครับจบเป็นที่เรียบร้อยครับได้มาเป็น ได้ตัวแรมา1ใบครับแล้วก็30กระป๋องแมวเนาะโอเคได้30กระป๋องแมวมาปลอบใจครับ มาครับเรามาสุ่มกาชากันหน่อยดีกว่าครับกดไป1ใบครับเผื่อได้ตัว Uber เนาะได้มาก็ดีครับอยากได้ตัวใหม่ไปสู้กับไอ้ตัวบ้านั่นแล้วอะ โอเคครับเกลือครับ อ่ะไม่เป็นไรครับผมยังมีตั๋วแพลตินัมอีก1ใบครับผมกดไปเลยครับ ขอหน่อยต้องมาแล้วว่าต้องมาแล้วว่าได้ไหมโอเคได้ตัวเก่าที่มีไปแล้วครับแต่ก็ดีครับผมตัวนี้ผมก็ต้องการใช้อยู่เนาะเพราะมันขึ้นร่าง4ได้ครับก็อัพไปเลยแล้วกันเนาะ นี่เนี่ยอัพไปเลยครับบวก1ครับจะได้ไม่ต้องเสียตาแมวมืดเยอะครับ เข้าใจละผมไม่ควรปล่อยตัวไปเพิ่มเว้ย นั่นแหละตีโดนมาโอ้โหมัน buff damage อีก บ้าเปล่าบ้าไปเลย เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมอีกทีหนึ่งโอ้โอ้โอ้ใจเย็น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 ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ตี ตีไม่โดนเอ้ยเบอร์8ไปฮะเบอร์8ไปเบอร์8ไปเบอร์2อือหืออือหืออือหือเฮ้ยมันมีทรงอยู่นะมันมีทรงอยู่นะรอบนี้มีทรงอยู่นะใกล้ละใกล้ละ รู้ละถ้ายิ่งปล่อยตัวเข้าไปใกล้มันจะตีเร็วขึ้นเพราะงั้นห้ามปล่อยครับห้ามปล่อยแมวออกไปเลยครับตี ดีมากครับผมตีทีนึง ตีทีนึง ดีมากครับอีกทีนึงอีกทีนึงเบอร์2เยี่ยมยอดนั่นแหละดีมากดีมากอีกทีนึงเบอร์2พอจะง่ายก็ง่ายครับผมไอ้บ้าเอ้ยมันจะง่ายอะไรขนาดนั้นวะคือแบบไม่ต้องปล่อยตัวบ้าอะไรไปเลยครับปล่อยแค่เบอร์2กับน้องเลเนาะก็น่าจะเคลียร์ได้แล้วครับปัญหาคือไอ้2มงกุฎกับ3มงกุฎนี่แหละจบบ้านมันเลยจบบ้านมันเลยจบบ้านมันเลยก็ชนะอยู่ complete อยู่ครับ complete อยู่ครับ เคลียร์มันที่เรียบร้อยครับได้มา 450,000 เนาะ แมวเศรษฐีครับแล้วก็ 150,000ครับปิดท้ายด้วย3จุดกระป๋องแมวครับผมถ้ามันทันเดี๋ยวผมไปเคลียร์มงกุฎ2กับ3ด้วยแล้วกันเนาะ ไม่ไหวจริงๆครับผมน่าจะจบแค่นี้แหละผมสู้มันไม่ได้แล้วครับโอ้ไม่ไหวครับมันยากเกินไปจริงๆนะเนี่ยด่านมันแบบไม่ได้สร้างมาให้ผมเล่นน่ะต้องมีตัวแมวของอีเวนต์นี้เพิ่มจริงๆครับไม่งั้นสู้มันไม่ได้แน่นอนครับมันเป็นด่านแรกเลยนะในรอบปีที่ผมเล่นแล้วผมรู้สึกว่าผมไม่มีทางชนะมันได้เลยอะทิ้งมันไปก่อนครับกลับมาเล่นด่านนี้กันดีกว่าครับ Hera of the End ครับแปลกๆเนี่ยแปลกๆนะพี่ชายตีไปฮะตีไปฮะโอ้โหเอ้ยเรียบร้อยครับจัดการไอเอเลี่ยนบ้าพวกนี้ให้หมดดิจะได้ไปเคลียร์ไอตัวข้างหลังเนี่ยมันยิงฟรีวะนะเฮ้ยบึ้ม ยิง มันยิงไม่เข้าเลยครับเรียบร้อยหายเลี่ยมเลยโอเคไปครับสมัยที่2ตีให้หน่อยฮะถ้าตีโดนตัวมันได้ก็น่าจะชนะแล้ววะ นี่แน่สวยไอ้บ้านี่ยังมีดีแค่ damage ครับส่วนไอ้บ้านั่นแบบมีทั้งอยู่เวลามีทั้ง damage น่ารำคาญสุดๆตีทีนึง เยี่ยมยอดไปยังโอเคที่เหลือแค่ไปจบบ้านครับโอเคได้ความเป็นผู้นำมาครับอันคลิปนี้ผมขอจบแค่นี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับไว้เจอกันครับผม อันนี้เป็นคลิปที่ผมอัดไว้แล้วมาพากย์ที่หลังเนาะ มาเจอกับเจ้าเทวทูตตนที่ 13 ครับ ตอนแรกแบบสู้ไม่ได้เลยครับ เพราะว่าไม่ได้อัพแมวเนาะ ระยะมันตีใกล้กว่าแมวผมเยอะเลยครับเพราะฉะนั้นก็ชิวๆครับผม ถ้าปล่อยไปครบ 3 ตัวก็จบชิวๆครับ แล้วก็ตามด้วยบามุดไปจบบ้านครับผม ตอนแรกก็ไม่คิดว่ามันจะง่ายขนาดนี้ครับ พอปั้นแมวมาปุ๊บง่ายขึ้นมาทันตาเลยครับ อ่ะจบเป็นที่เรียบร้อยครับมงกุฎที่ 2 ครับ ต่อไปก็ไปต่อกันที่มงกุฎที่ 3 ครับ แล้วก็มาต่อกันที่มงกุฎที่ 3 ด่านสุดท้ายครับ ด่านที่ถือว่ายากเอาการครับ ก็เพราะว่าเจ้าเทวทูตมันตีแรงขึ้นเยอะเลยเนาะ เหมือนเดิมครับ อย่าปล่อยแมวเข้าไปในระยะมันก็พอครับ ไม่งั้นมันจะตีฟรีครับ โอเค แต่ปัญหาจริงๆก็คือลูกน้องครับ ถึงไม่ปล่อยแมวไป แต่ลูกน้องมันก็ตีอูเบอร์ผมตายอยู่ดีครับ เพราะงั้นก็ต้องปล่อยตัวรับเท้าไปครับ เนี่ยสู้ไม่ได้ครับ ไม่รู้ทำไมเหมือนกันอูเบอร์ผมมันสู้ไอหมาเอเลี่ยนไม่ได้ครับผม ตีไปครับ สวยจัดยังลบเดินเข้าไปครับ โดนตีฟรีครับ1ทีไม่เป็นไรครับผม ขอแค่หลังจากนี้มันตีไม่ได้เราก็ชนะแล้วครับ ผมปล่อยน้องเลมาน้องมาช่วยจัดการครับ อ่ะยิงไปครับ โอเค ผมรีบเคลียร์ครับ แล้วก็เตรียมปล่อยบามุดไปเคลียร์เนาะอ่ะหลังจากนี้ก็ชิวๆครับ จบเป็นที่เรียบร้อยครับ เอาง่ายๆครับ ถ้าเราอยู่เกินระยะมันเราชนะมันได้ชิวๆครับ อ่ะผมก็จบมงกุฎที่3ไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะ จริงๆก็ไม่คิดว่าจะชนะหรอกครับ ถ้าไม่ปั้นแมวขึ้นเวล50อ่ะ คลิปนี้ผมขอจบแค่นี้แล้วกันนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ